นะครับ ผมบอกเลยว่าพระสมเด็จองค์ใหญ่ๆแบบนี้ แท้อัตโนมัติ แล้วทุกหลวงพ่อที่ทำพระผงมักจะทำพระองค์ใหญ่ๆ ใครอยู่วัด จริงไหม เพราะพินเนี่ยมีสมเด็จองค์ใหญ่เห็นไหมเท้าฝ่ามือตอนนี้หาไม่เจอแล้ว ปูเหรียญวัดหนองบัวชินราชมีเชราชใหญ่ขนาดเท่าฝ่ามือ
อืม
พ่อนาฏสีโลหะมีสมเด็จขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ
เขาป่วย
พ่อกวยก็มีสมเด็จขนาดใหญ่
ใช่
ปูหินปูนาคมีหมด
อืม
การทำวัวธนูเนี่ยพ่อน้อยก็มีวัวธนูองค์ใหญ่
อืม
พ่อพุทธก็มีวัวธนูองค์ใหญ่องค์นะที่เขาเรียกว่าองค์ครู ดังนั้นใครที่ตีพระขนาดใหญ่ๆว่าเก๊หัวเราะนั่งตลก เขาคือคนที่ไม่รู้เรื่องพระไม่รู้เรื่องการสร้างพระ ในราชกิจจานี่ไง นะก็นะ มีการบอกว่าการแห่พระครูเจ้าวาด ไปอยู่พระ อารามหลวง ด้วยวัด คฤหัสถ์บดีเห็นไหมวัดนี้จะมีพระหล่อแพงๆคือพ่อทัดวัดคฤหัสถ์
ใช่
และวัดชัยพฤกษ์มาลา
อืม
เห็นไหม
โอ้
พอเห็นบันทึกของวัด คฤหัสถ์กับวัดชัยพฤกษ์ ในราชกิจจาพระอารามหลวงเวลานี้ไม่มีเจ้าวาด
อืม
ไปครองวัด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระครูธรรมสารโสพล เป็นเจ้าวาดวัดคฤหัสถ์ พระครูนนทปรีชา วัดบางอ้อยช้างไปเป็นเจ้าวาดวัดชัยพฤกษ์มาลาเจ้าคุณโพไง
อ๋อ มีอยู่กับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
การทำพระขนาดใหญ่ๆอ่ะทำกันทุกวัด ไอคนที่บอกว่าพระใหญ่ๆแบบนี้เก๊ นั่นน่ะคือคนที่ไม่เคยเข้าวัด
อืม
นั่นน่ะคือคนที่ผมกล้าพูดว่าไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ไม่เก่ง นะครับ ผมบอกเลยว่าพระสมเด็จองค์ใหญ่ๆแบบนี้ แท้อัตโนมัติ แล้วทุกหลวงพ่อที่ทำพระผงมักจะทำพระองค์ใหญ่ๆ ใครอยู่วัด จริงไหม เพราะพินเนี่ยมีสมเด็จองค์ใหญ่เห็นไหมเท้าฝ่ามือตอนนี้หาไม่เจอแล้ว ปูเหรียญวัดหนองบัวชินราชมีเชราชใหญ่ขนาดเท่าฝ่ามือ
อืม
พ่อนาฏสีโลหะมีสมเด็จขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ
เขาป่วย
พ่อกวยก็มีสมเด็จขนาดใหญ่
ใช่
ปูหินปูนาคมีหมด
อืม
การทำวัวธนูเนี่ยพ่อน้อยก็มีวัวธนูองค์ใหญ่
อืม
พ่อพุทธก็มีวัวธนูองค์ใหญ่องค์นะที่เขาเรียกว่าองค์ครู ดังนั้นใครที่ตีพระขนาดใหญ่ๆว่าเก๊หัวเราะนั่งตลก เขาคือคนที่ไม่รู้เรื่องพระไม่รู้เรื่องการสร้างพระ
อืม ปู่เทียนก็มีพิมพ์จัมโบ้ครับ
อ่ะเห็นไหม
แล้วก็เหมือนหลวงพ่อกวยเลยครับ
นี่
พี่รัตพลบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตหาเงินช่วยพี่น้องชาวใต้น้ำท่วมครับเจอพี่บีดาราด้วยครับพี่รัตพลนิวสกุล
ไปได้ไปไหนมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ มีคอนเสิร์ตเหรอพี่โอ๊ตไม่ได้ไป
ผมไม่รู้สิว่าคอนเสิร์ตที่ไหน
นั่นเลยนั่นแต่ในกรุงเทพ
แต่พี่รัฐพลเขา นะ
ไปดารา
ชิวๆอยู่แล้ว
<laughs> เหมือนพ่อกวยเลยอาจารย์ แบบนี้เพดานโบสถ์หลวงปู่นาคไหมครับ
ผม ไม่
เก่า
พิมพ์แบบนี้เนี่ยเป็นเนื้อดินนะ
อืม
ผมก็ยังมีความเชื่อเป็นพ่อกวย
อืม
ไม่ใช่ละยันตัวนี้ยันปู่นาค
ใช่ ครับ
นี่พอพลิกหลังมานี่อ๋อเลยปู่นาคเลย เนี่ยยันตัวนี้ยันปู่นาค
ชัดเลยพี่ ลงหนังสือ โอ้โห
ใช่ไหม หน้าไม่รู้แต่พลิกหลังมานี่รู้เลย
พิมพ์แบบนี้ไม่ค่อยเจอด้วยครับพิมพ์จัมโบ้เป็นองค์พระประธานมีความเชื่อตั้งแต่ข่าวสร้างพระกู้แล้วครับกู้นางพญาก็มีองค์พระประธาน
ต้องมีครับ ดังนั้นการสร้างพระองค์ใหญ่ใครที่นั่งหัวเราะว่าพระองค์ใหญ่เก๊ต่อไปอ่ะให้บอกเลยว่า หัวเราะตัวเองเหรอ ไม่ใช่หัวเราะพระนะ อ่ะโอเคหนึ่งองค์วันนี้
ลายมือหลวงปู่นาคเลยอาจารย์
อันนี้ปู่นาค
รอดูในพานแล้วครับอยากเห็นสมเด็จแท้แท
อ่ะโอ้ ไม่เป็นไรลูกมีสังกระจายองค์หยิบให้โนที
สังกระจาย เก่านะ โอ้โหเตะ พ่อกลวย
นี่
โอ้โห
โอ้เก่าดีจังอ่ะ
ลูกพ่อกลวยพ่อเตะ
ใช่ยุคนี้คือยุค
ก็ไม่เคยได้
นะเพราะกวยเพราะเต๋
ใช่พอแดงดุ้งคอก
นะ
สว่างโอ้
แบบนี้บูชาแล้วดีแน่นอน
ดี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 พี่
นี่
บางองค์ทาบอลทองด้วย
เนี่ยยุคนี้
ทาบอลไหม โอ้โห
ท้าด้านหน้ายังไงเพราะกวยเพราะเต๋ปูนาค
โอ้โห
นี่
บูชาพระสังกัจจายไม่มีอด
แล้วพระสังฆจายเนื้อดินแบบนี้แพงทุกหลวงพ่อ
แสดงว่าต้นแบบหลวงพ่อกลวยมาจากวัดละคัง
อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับพ่อกวยจึงเปลี่ยนชื่อจากวัดบ้านแคเป็นวัดโคสีตาราม
ด้วยความเคารพและศรัทธาโอ้โห
นี่
มาแล้ว
เหมากันเลยไหม
เมากันเลย
โอสังฆจายองค์นี้กับสมเด็จตรงนี้เก็บให้นะทีดี
เด็ดจริง
สามารถใส่กรอบให้นะได้ไหมลูก
ลีลาทุ่งเศรษฐีกำแพงคืบกำแพงซอกพี่จอปอ
เนี่ยโอสามารถเอาอันเนี้ยใส่กรอบให้นะได้ไหม
ต้องพี่โอ๊ตเล็กใส่
ก็จัดการไว้เรียบร้อยพร้อมกับพยัญพระอุตตมะเลยนะ
หลวงปู่ผลหลวงปู่ผลวัดเทียนดัดก็สร้างพิมพ์ใหญ่แบบนี้ครับ
นี่แหละครับก็ความจริงก็คือว่าพระองค์ใหญ่ๆอ่ะ คือองค์ครู มีค่านะแต่เห็นไหมไอ้พวก เนี่ย คนที่ไม่รู้บอกเก๊ไอ้แบบนี้ไม่มีสร้าง นะเก๊อัตโนมัติไอ้พวกบอกสมเด็จฝังเพชรฝังพลอยเก๊เลยอ่ะ พระไม่ได้เก๊อ่ะมึงอ่ะเก๊
ชุดในพานเหมาเท่าไรอาจารย์
ผมพูดเลยนะผมไม่ชอบคนที่ทำลาย วัตถุมงคลผมถืออย่างหนึ่งว่ากว่าจะสร้างเป็นวัตถุมงคลได้เนี่ยไม่ได้ง่าย นะหลวงพ่อเนี่ยศีล227เนี่ยท่านต้องดูฤกษ์ดูยามเตรียมมวลสารวิเศษเตรียมของวิเศษมาสร้างเป็นวัตถุมงคล เนี่ยต้องจัดพิธีพุทธวิเศษไอคนที่บอกแบบนี้เก๊แบบนี้ไม่มี คุณมึงคนสร้างเหรอไม่ใช่ ใครที่ไปตีสมเด็จหลังตาแผ่นดินฝั่งเพชรฝั่งพลอยเก๊นะพระแท้มีเก๊มี ไม่รู้จะไปตีเก๊ทั้งหมดไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้ นะครับปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่เข้มข้น เพราะอะไรเพราะไอ้พวกที่ทำพิษกับวงการพระเครื่องเนี่ย มัน หายไปเยอะแล้ว
โอ้โหหายไปเยอะแล้วนะพี่
หายไปเยอะแล้ว นะฮะแล้วก็ทำให้คนอ่ะ ตาสว่างแล้ว ทำให้คนเนี่ยตาสว่างถึงบางอ้อกันแล้วปีหน้าเนี่ยวงการพระเครื่องจะเข้มข้นแล้วแน่นอนครับพระที่เล่นหาเนี่ยพระที่มีประวัติชัดเจนมีเอกสารการสร้างชัดเจนจะกลับมาเล่นหา ผมอะแอบไปแคปเฟซ ของ นักเล่นพระคนหนึ่งมา
อืม
ผมชอบนะเขาชื่อคุณเติร์ก
เออ
นี่ขออนุญาตด้วยลงเฟซ เนี่ยเขาเป็นคนเล่นรูปเก่า
อ๋อ โอ้โห
คุณเติร์กนี่
อนุรักษ์
เห็นป่ะเขาลงข้อมูลพร้อมกับนี่ นะเรื่องราวของเจ้าคุณโพ วัดชัยพฤกษ์มาลา เดี๋ยวนี้เขาเข้าเว็บราชกิจจาได้กันหมด
เออ
เห็นไหมไม่ได้คิดเองเออเองหรือเขาว่ากันแล้ว
ชัดเจนเลยพี่อันนี้
นี่ นะ ในนี้จะมีการบันทึกหมด เห็นไหม เนี่ยนะ120บวก2325120บวก2325
120 120บวก2325 120 120บวก2325 2445
ก็ อันเนี้ยปี2445
ภาพอะนะ
ในราชกิจจานี่ไง นะก็นะ มีการบอกว่าการแห่พระครูเจ้าวาด ไปอยู่พระ อารามหลวง ด้วยวัด คฤหัสถ์บดีเห็นไหมวัดเนี้ยจะมีพระหล่อแพงๆคือพ่อทัดวัดคฤหัสถ์
ใช่
และวัดชัยพฤกษ์มาลา
อืม
เห็นไหม
โอ้
พอเห็นบันทึกของวัด คฤหัสถ์กับวัดชัยพฤกษ์ ในราชกิจจาพระอารามหลวงเวลานี้ไม่มีเจ้าวาด
อืม
ไปครองวัด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระครูธรรมสารโสพล เป็นเจ้าวาดวัดคฤหัสถ์ พระครูนนทปรีชา วัดบางอ้อยช้างไปเป็นเจ้าวาดวัดชัยพฤกษ์มาลาเจ้าคุณโพไง
อ๋อ นี่อยู่รัชกาลที่ห้าเนี่ย
24เท่าไหร่อ่ะ
2445
รัชกาลที่5 พอรัชกาลที่5สวรรคต 2453
อ่า อื ม
เห็นไหม ดังนั้นในสมัยก่อนอ่ะ พระเครื่องเนี่ยที่เล่นหาเนี่ย เขาเล่นหา เห็นป่ะพระที่มี การบันทึก
อืม อืม
สมัยนี้เราไม่รู้ว่าท่านยิ่งใหญ่ยังไง
อืม
ท่านศักดิ์สิทธิ์ยังไงเพราะของของท่านก็ไม่เคยได้ใช้
อ่า
เพราะ เก็บไปจนหมดแล้ว
อ่าใช่
แต่วันหนึ่งอะถ้าของของท่านออกมาเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าเราจะรู้จักกันไหม
อื
นี่แหละครับเซียนพระตัวจริงพยายามบอกพยายามพูด
อืม
แต่คุณไม่เคยไปดูไลฟ์สดเขาไม่เคยไปติดตามเฟซเขา เพราะมันไม่ตื่นเต้นมันไม่ได้โชว์หรูโชว์กินดุยอยู่แพงใช่ไหม
อืม
คุณดูอย่างความรู้พี่โอคุณความรู้พี่ไพโรจน์ดิ
ใช่
คุณไปดูไอ้ไลฟ์สดต่างๆกันมาเนี่ย มีความรู้แบบเขาไหม ไอ้เราจะบอกไม่ต้องรู้ไม่ต้องสนหรอกเช่าจากผมเนี่ยดีหมดแพงหมด คอมเมนต์
นี่
เรื่องพระทองคำอะ capture มายัง
ส่งให้พี่นะ
นี่ ไปติดตามได้นะเฟซคุณเติร์ก อันนี้พ่อห้องวัดช่องลม นี่ นะเรื่องยกพระครูเจ้าคณะไว้ในตำแหน่งกิตติมศักดิ์ด้วยพระครูอินทเขมา นี่ ปี2461นะ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีรู้เลยว่าตอนนั้นพ่อห้องเป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี
อ่า
เห็นไหม บอกพ่อห้องเป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีนี่คือเขาเปิดมาจากราชกิจจา
อืม
จากเฟซนะคุณเติร์กสุนทรนะ ชราภาพไม่สามารถจะบริหารคณะให้เจริญทันสมัย จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ยกไว้ตำแหน่งกิตติมศักดิ์ นี่แล้วรู้ไหมว่าใครขึ้นแทน
ใช่พี่
เพราะปอกไง
ปะช่องอ๋อ
ถูก
อืม
นี่ลงนามเจ้าพระยาธรรมศักดิ์จางวางเอกเสนาบดี
โอ้โหชัดเจน อืม
สมัยก่อนเนี่ยในราชกิจจาเนี่ยเห็นไหมเขาจะลงไว้หมด
อืม
นี่เรื่องผู้บริจาคทรัพย์และสิ่งของบำรุงศึกษากรุงเทพมหานครบันไดอิฐนะ กับถนนอิฐหน้าโรงเรียนรัตนาธิเบศรจังหวัด นะนนทบุรีชำรุดมากคือเอาง่ายๆ ราชกิจจาเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหม
บันทึก
เหมือนบันทึก
อืมเรื่องราว
ที่ คนจีนเขาชอบบันทึกกัน
ใช่ก็เหมือนไอ้พวกนายกองพวกอะไรที่ก็บันทึกเรื่องราวเก่าๆอะพี่
เนี่ยสมัยก่อนน่ะเห็นไหม จากหมิงสือลู่ชิงสือลู่
จาก
บันทึกราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงเนี่ย
อืม
เขาจะมี ผู้ที่ทำการจดบันทึก แล้วก็ให้พระมหากษัตริย์ตรวจ
อืม
เมื่อบันทึกแล้วตรวจแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ คนชนะได้บันทึกเรื่องราว
บันทึกเหตุการณ์
อืม
เนี่ย ในตอนนั้นไว้
อ่าโอ้สุดยอด อืม ข้อมูลก็ต้องอยู่ในวังทั้งนั้นเลย
นี่
โดน
ดังนั้นเห็นไหมว่าเนี่ย แล้วเขาเล่นรูปแล้วเขาไม่ขายด้วยนะ
โอ้พวกนี้
แต่ความสุขของเขาคือได้มีได้ครอบครองและก็ได้พิสูจน์ข้อมูล
พี่ดูรูปรอห้า
นี่ได้ครอบครองและได้พิสูจน์ข้อมูล มนต์เสน่ห์ของการสะสมพระเครื่องเนี่ยมันเพี้ยนไปเยอะ
อืม
เนี่ยจากไอ้คำพูดของคนที่ใช้โซเชียลเป็นแล้วมาหลอก เอาเงินคนที่ไม่รู้
อืม
อ่ะแล้วก็มีอันหนึ่งที่ น่าสนใจ
นั่น
ผมชอบอันนี้มาก
ดูง่าย
มันไม่ใช่เรื่องดูง่ายหรือดูยากแบงค์
อืม
พี่เขาอยู่ไหม
เออน่าจะอยู่นะพี่ เขาน่าจะดูเราทุกวันอะ
บันทึกไม่ครบนี่มีที่เขาเรียกราคาด้วย
นั่นแหละเดี๋ยวกัน
ที่เขาเปิดราคาเรามา
เราเปิด คอมเมนต์ล่างสุด25ใช่ไหม
ผมไม่เห็นเลย
พี่ดู หน้าเขาพิมพ์อยู่นะ ข้างบนข้างบนพี่ อ้าว ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ผิดอันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยืนดูให้
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมจะเปิดอันเนี้ยเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง เนี่ย เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมรอรูปให้ครบก่อน เป็นอุทาหรณ์ว่า เขาอะพี่เขาพิมพ์มาในไลฟ์ผมพี่อยู่ในไลฟ์ไหม ว่า องค์เนี้ย เขามาพิมพ์ว่า มีพระยอดธงอยุธยาเนื้อทองคำ เหมือนของเซียนเลย
อืม โอเค ส่งมา
เหมือนของเซียนเลย นะครับนี่ เขาก็บอกว่า
ใช่ไหม อันนี้ ใช่
น่าจะใช่ละ
backdrop ไหมเดี๋ยว backdrop ให้
backdrop เรื่อง
ปิดชื่อ
ไม่ต้องพี่เขาพิมพ์ถามเราอยู่ อันนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ นะครับนี่ ที่ผมบอกว่าส่งภาพมาให้ผมดูสิ
อืม
ถ้าเป็นพระยอดธงอยุธยาเนื้อความจริงๆอ่ะ
อืม
ผมอยากได้ นะครับ พี่เขาก็ส่งมา แท้ดูง่ายนะ
ดูง่ายครับ
แท้ดูง่ายเลย แบบเนี้ยเขาบอกว่า ไปขายเขาให้แค่ราคาทอง
อืม
โอ้โหขอดาวคนละนิดคนละหน่อยให้ถึง200ก่อนได้ไหมครับ ทำงานเนี่ยแลกดาววันละ200ดวงพอ
อืม
คิดยังไงกับการออกบัตรสมัยนี้ไม่ต้องคิดสมัยนี้แล้วครับผมคิดตั้งแต่สมัยที่แรกแล้วว่ามันเฮงซวยครับ พี่ฟังผมนะ แสดงว่าพี่เพิ่งติดตามไลฟ์ผม
อืม
การออกบัตรเซอร์พาเก็บตังค์อ่ะ มันเฮงซวยตั้งผมพูดมา5 ปีแล้วครับ
ใช่
มันคือการสวดพระทุกองค์ โดยคนที่ไม่มีความรู้จริง
อืม
แล้วปัญหามันจะเกิดแน่นอน แรกๆเนี่ยตรวจ1,000 องค์ ปัญหาก็มีแค่1,000 เคส
อืม
ทุกวันเนี่ยเวลานานเข้าตรวจเป็นแสนองค์ปัญหาก็เป็นแสนเคสนะครับ
อืม
ไม่มีใครสามารถดูพระได้ทั้งประเทศ แล้วก็ไม่มีเซียนพระที่เขาทำมาหากินได้คนไหน มาหาตังกับการออกบัตร
อืม
เซียนพระที่เขาดูพระเป็นเล่นพระได้เขาหาพระของแท้เขาปล่อยเช่าเขาได้กำไรมากกว่าไปนั่งออกบัตร
อ่า
ดังนั้น ไอ้มุกการออกบัตรเนี่ยมันเป็นมุกการหลอกหาตังค์ง่ายๆ
อืม พระยอดธงเนื้อทองคำองค์นี้แท้ดูง่ายทองเก้า
พี่อำนาจส่งมาทางไหนก่อน
พ่อสุดเชิญ
พอสุด พี่อำนาจก็ใจเย็นๆใจเย็นนิดนึงผม ทำทุกอย่างได้ไม่หมด พี่อำนาจส่งเข้า inbox เพจที
เยี่ยมนาส่งมาใหม่ทีครับ บางทีมองไม่เห็น
คือจริงๆอ่ะเขาซื้อราคาทองก็คนดูไม่เป็นอ่ะเขาก็ซื้อแค่ราคาทองก็ไม่ได้ผิดบาป
อืม
ก็เขาดูไม่เป็นเขาจะบอกว่าพระเครื่องต้องขายให้ถูกคนขายคนดูเป็น ไอ้พระแท้ร้อยตาทุกคนต้องขายได้ทุกที่อ่ะไม่จริงไอ้คนพูดแบบนี้คือคนที่ไม่เคยเล่นพระจริงๆ
อืม
ถ้าคนเล่นพระจริงๆใช่ไหมครับพี่โอคุณจะรู้ว่าพระต้องขายคนดูแท้
ใช่
เซียนเครื่องรางก็ดูสมเด็จไม่เป็น เซียนสมเด็จก็ดูเครื่องรางไม่แจ่ม มีไหมหมอรักษาได้ทุกโรคอ่ะ
อืม
มีไหมเชฟทำกับข้าวได้ทุกอย่าง
อืม
เชฟยังทำอร่อยได้ไม่ทุกอย่างเลย
ใช่ พี่กอรี่ส่งดาว50ดวง
ขอบคุณครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย